ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับโอ้ my god ว้าววันนี้เรา ดูดิทุกคนว้าวดูนี่สิทุกคน โอ้ my god ไดโนเสาร์ นี่เราพาเจ้าไดโนเสาร์ของเล่นของเรา มาเล่นกับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ทุกคน เจ้าไดโนเสาร์ หน้าตาคล้ายๆกันเลยทุกคน นี่ไดโนเสาร์ของเรา เราพามันออกมาเดินเล่นทุกคน แต่นี่คือเป็นไดโนเสาร์คอยาว ว้าวมาแล้ว มาเลยเดินมาตามมาเลยทุกคน ตามมาเลยไดโนเสาร์ นี่โอ้โห เราอยู่ที่ นี่อยู่ที่สวนนะครับสวนสนุก ว้าวไดโนเสาร์ ไหนดูที่เดินแข่งกันเลยทุกคน ว้า ตัวนี้เป็นไงตัวนี้ไม่เดินเหรอ ดูซิว่ามันจะกระโดดหรือเปล่าทุกคน ตัวนี้ ตัวนี้คือเจ้าไทรเทอราทอปส์ นี่คือเจ้าไทรเทอราทอปส์ ว้ามีขาเหมือนกันเลยว้า ว้า ว้าว เฮ้ไดโนเสาร์คอยาวต่อสู้กันไหมเรา นี่ โอ้มันเดินได้นะทุกคน ตัวนี้ก็เดินได้ นี่ขามันติดนะ ดูสิคน ว้าวมันเดินไปหากันแล้วทุกคนพระเจ้าจอร์จเจ้าไดโนเสาร์ โอเคทุกคน เราลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วกลับมาเล่นกันใหม่นะครับ โอ้โหมีแต่ตัวอันนี้ชื่ออะไรมีใครรู้จักบอกหน่อยครับ มีใครรู้จักชื่อมันบ้าง โอ้โห มีคอกโคไดด้วย โอ้โหคอกโคไดก็เดินได้ทุกคน โอ้โหโดนโอ้ยโดนคอกโคไดกัดขาแล้วทุกคนเอางับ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  งับงับโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ